ฝนตกยุงเยอะไข้เลือดออกระบาดไม่อยากให้ยุงมากัดลูกกลัวลูกเป็นไข้เลือดออกวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนั่นก็คืออย่าให้ยุงกัดลูกค่ะ จะกัดลูกชนะข้ามหน้าฉันไปก่อนเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ที่บ้านแม่โบก็เลยจะต้องมีเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เป็นเครื่องไล่ยุงไฟฟ้าของคินดี้ที่บ้านแม่โบนะคะ มีทั้งไร้สายแล้ว
เครื่องใหญ่
แบบนี้นะคะ น้ำยา refill นะคะ เปลี่ยนไม่รู้กี่ขวดต่อกี่ขวดแล้วค่ะ เป็นกลิ่นตะไคร้หอมนะคะ หอมละมุนไล่ยุงได้จริงใช้งานง่าย ถ้าเป็นแบบน้องไร้สายนะคะ ก็
ต่อเข้า
กับหัวเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็
เสียบกับปลั๊กไฟที่บ้าน
เราป้าบนะคะเนาะแล้วก็กดเปิดเครื่องนะคะ กลิ่นก็จะหอมฟุ้งนะให้ยุงได้ไม่มียุงมากวนใจลูกแน่นอนค่ะ ส่วนเครื่องใหญ่นะก็ใช้งานง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ต่อน้ำยา refill ลงไปนะคะ แล้วก็ดึงสายออกมาแบบนี้เลยสายมีความยาว จากนั้นก็คือเสียบเข้าไปนะคะ ที่ปลั๊กไฟบ้านเราชึ่มนะคะ แล้วก็กดเปิดเครื่องชะแดมแค่นี้เลยนะคะ เครื่องก็จะส่งกลิ่นของตะไคร้หอมนะคะ ช่วยไล่ยุงได้นะคะ ยุงไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ ไม่มากวนใจแล้วก็ไม่มากัดลูกเราแน่นอนค่ะ พิกัดจิ้มได้ตะกร้าแม่